มาตรฐานเครือข่ายอันดับ 1 AIS 5G
สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีจากโตเกียวครับกล้องที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือกล้อง Leica รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพราะเพิ่งเปิดตัวมาครับ Leica M EV1 นะครับนี่คือซีรีส์ใหม่ของทาง Leica นะครับแม้ว่าจะยังคงเป็น Leica M อยู่นะครับถ้าเกิดใครเล่นกล้องใครรับรู้เรื่องของ Leica เนี่ยจะรับรู้ว่า Leica M เนี่ยเป็นกล้องระดับตำนานนะครับอยู่มาหลากหลาย generation อยู่มาอย่างยาวนานแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งใครที่ไม่ได้เล่นกล้องอย่างจริงจังก็ตามนี้เนี่ยเห็นรูปทรงของกล้องที่ถืออยู่ในมือผมนี้เนี่ยก็รับรู้แล้วแหละครับว่านี่คือกล้องระดับตำนานของทาง Leica นะครับนี่คือรูปทรงที่คลาสสิกมากครับ Leica M นี้เนี่ยอยู่กับเรามาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคฟิล์มนะครับจนมาถึงยุคดิจิตอลนะครับก็ยังคงออกรุ่นใหม่มาอยู่เรื่อยๆนะครับรุ่นล่าสุดของ Leica M นี้เนี่ยคือ Leica M11 นะครับนั่นคือซีรีส์หลักของเขานะครับวันนี้เนี่ยเขาเปิดตัว MEV1 เนี่ยก็ยังคงใช้ body ของ Leica M11 อยู่นั่นแหละนะครับ Leica M ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าเป็นกล้องที่เราเห็นรูปทรงปุ๊บเนี่ยเรารับรู้ทันทีครับนี่คือกล้องที่ Leica เนี่ยพัฒนาต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ยังคงยึดถือกับรูปทรงนี้นะครับที่เรียกว่ามันกลายเป็นรูปทรงสุดคลาสสิกไปแล้วนะครับเราเห็นเราสัมผัสเนี่ยจะรู้ว่าโหกล้องรุ่นนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับของทาง Leica ครับ Leica M เนี่ยมันคือกล้อง Range Finder ครับนั่นก็คือมันไม่ใช่กล้อง SLR ที่มีกระจกสะท้อนภาพนะครับและ Range Finder เนี่ยจะต้องมีเอกลักษณ์หนึ่งก็คือจะต้องมีช่องมองภาพนะครับจะต้องมี View Finder ที่เหมือนกับเป็นกระจกใสๆครับเวลาที่เรายกกล้องขึ้นมาแนบตาของเรานี้เนี่ยเราจะยังคงมองเห็นเหมือนกับเราไม่ได้ยกกล้องขึ้นมาอยู่นะครับก็คือมุมมองที่เราเห็นมันคือมุมมองสายตาของเราเลยไม่ว่าเราจะใส่เลนส์ระยะอะไรอยู่ก็ตามจะใส่เลนส์ซูมไกลแค่ไหนจะใส่เลนส์วายแค่ไหนเนี่ยภาพที่เรามองเห็นผ่านกระจก Viewfinder เนี่ยจะยังคงเป็นภาพเหมือนกับที่ตาเรามองปกติแบบนี้อยู่เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเวลาที่เรากดถ่ายภาพมาสมมติผมใส่เลนส์ซูมสักระยะ50หรือ70เข้าไปนี้เนี่ยภาพที่เราถ่ายออกมาได้เนี่ยมันจะไม่ใช่ภาพมุมกว้างแบบที่ตาเราเห็นใช่ป่ะมันจะเป็นภาพตามระยะเลนส์จริงๆที่เราสวมเข้าไปนะครับโฟกัสยังไงครับโฟกัสก็ยังคงเป็น manual focus อยู่นะครับจะต้องมีวงแหวนโฟกัสในการที่เราจะต้องหมุนเอง craft เองนะครับหาระยะโฟกัสนะครับที่แม่นยำนะครับเข้าหาวัตถุของเรานะครับที่เราต้องการที่จะให้มันโฟกัสให้คมที่สุดในภาพนะครับดังนั้นช่างภาพที่ใช้ Leica M นี้เนี่ยมีความภาคภูมิใจกับภาพของตัวเองมากนะครับภาพถ่ายที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ยุคฟิล์มหรือว่ายุคดิจิตอลปัจจุบันก็ตามนี้เนี่ยมันมี signature ของคนถ่ายเนี่ยฝังเข้าไปอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าภาพที่เราเห็นนี้เนี่ยเรารู้เลยว่าภาพนี้เนี่ยเราหมุนโฟกัสเองกับมือนะครับที่มันเข้าระยะแบบนี้เนี่ยนะครับที่มันคมตรงนี้พอดีนี้เนี่ยหรือว่า composition ที่เราวางนี้เนี่ยมันใช้ความพยายามครับมันใช้ความตั้งใจมานะครับเพราะว่าเรามองผ่าน viewfinder ใสๆอ่ะใช่ไหมแล้วก็ทำการเล็งมาว่าโอ้ระยะภาพเมื่อใส่เลนส์35ประมาณนี้เมื่อใส่เลนส์50เนี่ยประมาณนี้นะครับต้องการให้โฟกัสตรงไหนก็หมุน craft ออกมานะครับ speed shutter แบบไหนเนี่ยก็อยู่ที่นิ้วชี้ของเราในการที่จะหมุนปรับขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยมันคือผลงานของเรานะครับความโด่งดังของกล้อง Leica รวมถึงความภาคภูมิใจของช่างภาพที่ใช้ Leica ถ่ายเนี่ยมันคือเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ ๆ เลยเหมือนกันนะครับว่าโอ้รูปที่เราได้ออกมานี้เนี่ยมันคือผลงานของเราครับมันคือความตั้งใจความพยายามของเรา ซึ่งกว่าจะได้มันมาเนี่ยเราก็จะ miss มันไปหลายภาพ เราก็จะพลาดมันไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมไม่เข้าโฟกัสบ้างกดถ่ายมาไม่ทันบ้างมืดไปบ้างสว่างไปบ้างใช้ setting ผิดไปบ้างนะครับยิ่งเป็นยุคฟิล์มนี้เนี่ยโอ้โหยิ่งต้องใช้ความพยายามอย่างเยอะมากนะครับดังนั้นนี่แหละครับมันคือความผสมผสานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เราได้ภาพที่มีความละเอียดสูงมากมายแค่ไหนเนี่ย Leica ยังคงยึดถือว่าความตั้งใจของช่างภาพเนี่ยจะต้องอยู่นะครับเมื่อคุณใช้ Leica M เพราะว่าเรายังปล่อยให้คุณทำด้วยตัวเองเนี่ยเยอะมากอยู่ ยังต้อง manual focus ด้วยตัวเองอยู่นะครับแล้วก็ยังใช้ชุดเลนส์นะครับ System Lens ของ Leica M Mount ซึ่งอยู่มานานหลายสิบปีแล้วครับเรามีเลนส์ M Mount เนี่ยเมื่อสัก 30 ปีที่แล้วยังเอามาใส่ Leica M EV1 ตัวนี้ได้อยู่เลยนะครับดังนั้นนี่คือเอกลักษณ์ครับของ Leica M แต่ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าสิ่งที่เราเล่ากันมาเนี่ย มันไม่ได้เข้าถึงได้ง่ายมากนะครับ กลุ่มลูกค้าของ Leica M เนี่ยไม่ว่าจะเป็น M9 M10 M10P M11 อะไรที่ออกกันมานี้เนี่ยค่อนข้างเป็นกลุ่มเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่กล้องที่ใช้งานง่ายนะครับ ซึ่งเราก็เข้าใจครับ Leica ก็ทำธุรกิจใช่ไหมครับเขาก็อยากขายกล้องให้ได้จำนวนมากๆนะครับเขาก็เลยไปเปิดตัว Leica Q นะครับ ก็คือเป็น line-up ที่เข้าถึงได้ง่าย ใช้งานได้ง่าย auto focus นะครับ หยิบขึ้นมากด on เครื่องปุ๊บเข้าโหมด auto กดถ่ายได้เลยเหมือนกับกล้องดิจิตอลทั่วไป แต่ว่าได้ความหล่อเหลาแบบ Leica นะโอเค Leica Q ก็ประสบความสำเร็จในมุมของเขานะครับ Q1 Q2 Q3 เขาออกมานะครับ ทีนี้เขาต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาสนใจ Leica M มากขึ้นนะครับ เป็นที่มาของรุ่นใหม่ที่อยู่ในมือผมตัวนี้ครับในชื่อ M EV1 ครับ เป็นครั้งแรกครับที่ Leica เนี่ยให้สิ่งที่เรียกว่า Electronic Viewfinder หรือว่า EVF เนี่ยกับกล้องตระกูล M Series นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมบอกไปว่าไอ้ Viewfinder กระจกใสๆชิ้นนั้นที่เวลาเรายกขึ้นมาแนบตาแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นโลกภายนอกมันไม่เห็นละ มันไม่มีช่องกระจกตรงนี้ละ มันคือหน้าจอครับ คือเรามองเข้าไปเนี่ยมันก็คือ Electronic Viewfinder เหมือนกับกล้องดิจิตอลทุกรุ่นในตลาดตอนนี้นั่นแหละนะครับ แต่นี่คือครั้งแรกครับที่body ของ Leica M นี้เนี่ยได้ Electronic Viewfinder ประโยชน์คืออะไรครับ เวลาที่เรายกขึ้นมาถ่ายภาพท่าหล่อๆแบบนี้เลยนี่เนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นข้างในนี้เนี่ยมันคือภาพ preview ก่อนที่จะกดชัตเตอร์จริงครับ ดังนั้น setting ที่เราเซตทุกอย่างเนี่ยสะท้อนออกมาแบบ real time นะครับว่าเอ๊ะมืดไปไหมสว่างไปไหมนะครับหรือว่าที่เราหมุนโฟกัสอยู่นี้เนี่ยยังเป็น manual focus อยู่นะ แต่เวลาที่เราหมุนวงแหวนโฟกัสเนี่ยมีตัวช่วยครับมี focus aid นะครับบอกเราว่า focus peaking ของรูปนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเห็นขอบสีอะไรแล้วแต่เรา setting นะสีแดงสีเขียวที่ขึ้นที่ขอบแบบนี้เนี่ยคือโฟกัสตรงนั้นละเข้าละกดชัตเตอร์มานี้เนี่ยได้ภาพที่เราต้องการนะครับดังนั้นมันคือความง่ายขึ้นของ Leica M แต่ยังคงต้องใส่ความพยายามเข้าไปอยู่ แล้วก็ ยังได้ความหล่อเหลาในสไตล์ของ body Leica M อยู่อย่างครบถ้วนนะครับ ดังนั้นนี่แหละครับก็คือที่มาของ Leica M EV1 นะครับ เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ Leica M แล้วกันนะครับ โดยที่ไม่ได้เสียเอกลักษณ์ของ Leica M ไปขนาดนั้นนะ แล้วก็ยังได้ body ที่หล่อเหลาแบบนี้อยู่นะครับ
มาถึงตรงนี้จะบอกว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะครับ ที่กล้อง Leica M เนี่ยมีช่องมองภาพอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EVF เพราะว่า Leica เองก็ได้ทำอุปกรณ์เสริมมาขายในชื่อ VisoFlex ครับ ขายมาหลายปีแล้วนะครับ เป็น EVF ที่จะต้องเอามาเสียบที่ Hot Shoe ของกล้อง Leica M อีกที หน้าตาก็จะแปลกตาออกไปหน่อยครับ แต่มันก็ work ในรูปแบบของมันนะครับ และนอกจากนี้ Leica M EV1 เนี่ยยังมีเทคโนโลยีในยุคใหม่ที่ใส่มาให้ครบถ้วนครับ ความสามารถในการเชื่อมต่อผ่านแอป Leica Photos หรือว่าจะโอนไฟล์แบบเสียบสาย รวมถึงมันยังมี internal memory 64 กิกมาด้วย ใช้งานได้แบบไม่ต้องพึ่งพา SD card มาเสียบครับ
ดังนั้นวันนี้มาเล่าให้ฟังครับผมมีโอกาสได้ลองใช้เจ้า Leica M EV1 มาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ได้ลองถ่ายภาพที่โตเกียวแห่งนี้นะครับได้ภาพมุมมองที่ยอดเยี่ยมมากนะแล้วก็ยังได้feeling ได้signature ของ Leica M อยู่ได้สีสันได้โทนทุกอย่าง เพราะว่ามันเป็นชุดเลนส์ Leica M เนาะใครมีเลนส์เดิมอยู่แล้วของ Leica M หรือว่าเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆนี้จะมาเริ่มกับเลนส์ของ Leica M Mount นี้เนี่ยจากระยะ 28 กันก็ได้ 35 กันก็ได้นะครับหรือตัวนี้ผมมีอยู่นานแล้วผมว่าผมมีเลนส์ตัวนี้อยู่สัก 10 ปีนะฮะอันนี้ระยะ 51.4 นะฮะระยะสวยๆเลยนะครับมีเลนส์อยู่ตั้งนานแล้วนะครับกล้องออกใหม่มาในปีนี้เนี่ยก็ยังเอามาใช้งานกันได้แบบ perfect มากๆ แล้วก็ได้signature โทนสีต่างๆ แบบสไตล์ Leica ครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆครับผมพาดู body ของ Leica M EV1 นิดนึงนะครับ จริงๆ มันคือ body เดียวกันกับ M11 นั่นแหละนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีช่อง Viewfinder ให้เราเห็นนะครับ ยังคงได้ความหล่อเหลาได้จุดแดง Leica ในรูปแบบนี้ครับ ยังได้ ergonomic การจับถือเนี่ยเหมือนกับ Leica M ปกติอยู่นะครับ ด้านหลังมีจอแน่นอนอยู่แล้วนะครับ Leica M เนี่ยมีจอด้านหลังนะครับ จริง ๆ แล้วจอตัวนี้เนี่ยมันก็คือทำหน้าที่เหมือนกับ Electronic Viewfinder นั่นแหละนะครับ ก็คือเราจะส่องเข้าไปหรือว่าจะดูผ่านจอเห็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่เข้าใจใช่ไหมครับว่าการถ่ายรูปด้วยกล้อง Leica M นี้เนี่ยการถ่ายท่านี้ หล่อๆแบบนี้เนี่ยแล้วก็แบบว่า craft โฟกัสแบบนี้เนี่ยนะครับกับการถ่ายด้วยท่าเนี้ยที่เหมือนกับมองผ่านจอ มันได้ความหล่อผิดกันเยอะมากเลยเนาะดังนั้นเนี่ยคนใช้ Leica M ต้องถ่ายท่านี้นะครับคือต้องยกขึ้นมาแนบนะครับและหลายสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้างนอกมืดหรือข้างนอกสว่างมากๆนี้เนี่ยการมองผ่าน Electronic Viewfinder หรือการมองผ่านช่องมองภาพตรงนี้เข้าไปนี้เนี่ยรวมถึงมีตัวช่วยในการโฟกัสนะครับมันได้ภาพออกมาแม่นยำกว่าเยอะมาก ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกกันนะครับจอตรงนี้ยังอยู่ แต่ไม่เหมือนจอของ Leica Q นะที่มันสามารถพลิกจอได้นะครับยังคงเป็นจอ fix เข้าไปกับ body แบบนี้เหมือนกับ Leica M ปกติทั่วไปเลยนะครับในช่องมองภาพ EVF ตัวนี้เนี่ยความละเอียดนะครับของหน้าจอด้านในนี้เนี่ยยังเท่ากันกับ EVF ที่อยู่ใน Leica ตัวอื่นๆใน Line Up นะครับไม่ว่าจะเป็น Leica Q3 หรือ Leica SL ก็ตามนะครับคือยังได้ความละเอียด 5.76 ล้านพิกเซลอยู่ แต่ Frame rate ในการ refresh หน้าจอของ EVF ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับไม่เหมือนกับ Q3 ไม่เหมือนกับ SL2 SL3 นะครับที่ได้ 120 เฟรมต่อวินาทีนะครับดังนั้นเวลาที่เรามองผ่านตัว Electronic Viewfinder ตัวนี้เนี่ยของ MEV1 เนี่ยแล้วก็มีคนเดินผ่านก็ตามหรือว่าเราขยับก็ตามเนี่ยเราจะยังรู้สึกว่ามันกระตุกอยู่บ้าง ถ้าเกิดเราเคยเจอ EVF 120 เฟรมมาก่อนนะครับไม่แน่ใจว่า Leica ตั้งใจลดสเปคของตัว EVF ตัวนี้ลงมาเหลือ 60 เฟรมด้วยเหตุผลอะไรนะครับด้วยเหตุผลทางด้านแบตเตอรี่หรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ในLeica M นี้ขนาดมันจะเล็กกว่าที่อยู่ใน Leica Q หรือว่า Leica SL นั่นเองนะครับแต่ประสบการณ์การใช้อ่ะไม่แย่นะคือมองเข้าไปเนี่ยยังมีความคมชัดอยู่เพราะว่าความละเอียดสูงมากด้านในนะครับแล้วก็ตัวช่วยโฟกัสอะไรต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ที่ให้เรานะครับในขณะที่เราจะกดชัตเตอร์มาสักใบหนึ่งนี้เนี่ยยังคงให้เราอย่างครบถ้วนนะครับแล้วมันได้ความคลาสสิกแบบ Leica เลยลองมาดูครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี่หมุน โฟกัสเนี่ยตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้ crop เข้าตรงกลางให้เลยอัตโนมัติไหมนะครับเราจะได้โฟกัสเข้าแบบเต็มๆง่ายๆอย่างนี้นะครับ setting ต่างๆ ครบถ้วนนะครับบอกเราอยู่ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่า เป็นหน้าจอ touch screen ที่เราสามารถแตะได้เร็วๆด้วยนะครับว่าจะเข้าโปรไฟล์ไหนยังไงนะครับวัดแสงแบบไหนนะครับหรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อในยุคใหม่นะครับผ่านแอป Leica Photo นะครับที่ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายนะครับLeica เนี่ยปรับปรุงเรื่อง connectivity เนี่ยได้ดีขึ้นมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยต้องถอดเอา SD card อะไรออกมาใช่ไหมครับหรือว่าการเชื่อมต่อผ่านWi-Fi Direct กับมือถือเราเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับกล้องใหม่ๆของ Leica เนี่ย Leica Q3 SL3 ก็ตามหรือแม้กระทั่ง MEV1 ตัวนี้เนี่ยแอป Leica Photo ในมือถือเราเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับแล้วก็สามารถดึงภาพออกมาเนี่ยเข้ามือถือเราได้อย่างรวดเร็ว หรือถ้าจะเร็วกว่านั้นอีกคือเสียบสายตรงได้เลยด้วยนะครับเสียบสาย USB ฝั่งนึงเนี่ยเป็น USB-C เนี่ยที่ตูดตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเข้ามือถือเรานะครับ transfer รูปได้เร็วมากๆผ่าน Leica Photo นั่นเองครับ ดังนั้นภาพรวมนะครับผมว่า Leica M EV1 ที่ Leica ตั้งใจออกมาในรอบนี้เนี่ยมันคือตัวที่จะปูทางไปหา Leica M ตัวซีรีส์ปกตินั่นแหละนะครับแต่สำหรับคนที่ยังเข้าไม่ถึง Leica M ก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่ามันใช้งานยากนะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นมากนะครับเทคโนโลยีใหม่มาก แต่ว่ายังคงมี input ของคนถ่ายเนี่ยเข้าไปอยู่อย่างเต็มเหนียวอยู่นะครับผมคิดว่าการถ่ายภาพด้วย Leica M นะครับไม่ว่าจะเป็น M Series ปกติหรือ MEV1 ก็ตามนี้เนี่ยมันคือความพึงพอใจครับ มันคือ satisfaction นะครับของตอนที่เราลั่นชัตเตอร์แต่ละภาพนะครับ input ที่เราใส่เข้าไปในการที่จะได้ภาพนั้นออกมาเนี่ยการหมุนโฟกัส การตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันยังคงมีความ manual อยู่นะครับแล้วก็ได้signature ได้สีภาพในสไตล์ของ Leica นั่นเองนะผมคิดว่าตัวนี้ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ Leica เนี่ยมันคือปอร์เช่ของวงการรถยนต์แล้วครับ แล้วก็ Leica M เนี่ยมันคือ Porsche เกียร์ธรรมดาครับ ซึ่งมันก็ยังคงออกรุ่นใหม่อยู่นะ ใช่ไหมคือถึงแม้ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดา ถึงแม้ว่าจะเป็น manual focus อะแต่เทคโนโลยีอย่างอื่นๆอะมันไปไกลมันสุดขั้วแล้วมันก็ยังได้signature ของความเป็น Leica อยู่อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เปิดตัวเรียบร้อย วางขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิดราคาไทยนะครับ เฉพาะบอดี้อย่างเดียวไม่รวมเลนส์นะครับ อยู่ที่ 309,000 บาทนะครับ ซึ่งเราจะฟังดูว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ราคานี้เนี่ยถูกกว่า Leica M11 ในซีรีส์ปกตินะครับ มันเหมือนกับเป็นตัวเริ่มต้นของ Leica M นั่นเองนะครับ ใครอยากเข้าสู่วงการ Leica จุดแดงบอดี้สวยๆ แบบนี้นะครับ นี่คือตัวเริ่มต้นของเขานะครับ แบบที่ใช้งานได้ง่ายกว่าซีรีส์ปกตินะครับ แล้วก็ยังได้signature ของความเป็น Leica M อย่างครบถ้วนนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ อยากถือ Leica M หล่อๆ แบบนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงทดลองใช้ได้นะครับ กับทาง Big Camera ครับ ตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการของ Leica ในประเทศไทยนั่นเองครับ ผมอู spin9 ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ